เคส ectopia cordis เนี่ย ผมได้คุยกับผอ.ทวีแล้วนะ ผมจะไม่ได้เป็นคนทำเคสนี้ คนที่จะผ่าตัดเคสนี้ คือตลอดกาล คุณสองคน ติดอะไรไหม
ครับ ผมสงสัยครับ ว่าทำไมถึงให้ตลอดกาลเป็นคนผ่าเคสนี้ครับอาจารย์ อย่างที่รู้ครับ เคส ectopia cordis เนี่ยมันเป็นเคสที่ซับซ้อน ยุ่งยากแล้วก็ต้องแข่งกับเวลา ตลอดกาลไม่ได้ผ่าตัดเคสระดับยากๆแบบนี้มานานเป็นปีแล้วนะครับ การ การจะเสี่ยงเหรอ
จริงดิ เขาจะให้อาจารย์ตลอดกาลเลยนะเป็นคนผ่าเคสนี้
จริงแก
เคส ectopia cordis มันต้องใช้มือดีที่สุดในโรงพยาบาลไม่ใช่เหรอวะ
ถูกต้อง
ทำไมเขาถึงให้หมอที่มีประวัติไม่ดีมาทำเคสสำคัญขนาดนี้วะ ไม่เข้าใจโรงพยาบาลเลยจริงๆคิดอะไรกันอยู่เนี่ย
จริงนะดราม่าเคสอลินปีที่แล้วอะยังไม่จบเลย ถ้าเผื่อให้ผ่าเคสนี้ต่อนะ เละแน่นอน
เดี๋ยวคงต้องส่งเรื่องนี้ให้เพจหมอนอกคอกเล่นซะหน่อยละ ไม่ได้แช่งนะ คือเราก็เป็นห่วงน้องเขาเว้ย แต่ ถ้าให้หมอตลอดกาลมาผ่าเคสนี้ <laughs> มีหวังได้เลิกเป็นหมอสมใจแน่ เกือบซวย นึกว่าเขาจะได้ยิน เนี่ยดูดิ ขนาดเดินยังเหม่อเลยอะ สภาพจิตใจแบบนี้เนี่ยน่าจะช่วยเด็กได้จริงๆอะ ไปกันไหม บรรยากาศเริ่มตึงแล้ว